ครับผมสิพามาเบิ่งบอนไซของลุงสวนนี่ครับเพิ่นได้มาใหม่เด้อครับสวนเก่าอยู่ครับ แต่เพิ่นก็สิได้มาใหม่เรื่อยๆครับได้มาใหม่เรื่อยๆเบิ่งไปน้ำกันจักหน่อยครับ ครับนี่แม่นหมดเลยเด้อครับ หลายครับสวนลุงนี่ครับ บ่ต้องถามเลยครับเยอะแยะเลย ครับให้เบิ่งไปน้ำกันจักหน้อยเบิ่งไปน้ำกันมือละคลิปสองคลิปครับ แม่นไปหมดเลยเด้อล่ะครับนี่สวนเก่าอยู่เด้อครับสวนเก่าอยู่ แต่เพิ่นได้มาใหม่ครับแต่เพิ่นได้มาใหม่ได้มาใหม่เรื่อยๆครับ ครับนี่แม่นเลยเด้อครับ ตัวนี้มันเป็นต้นแนวใดเนาะลุงต้นมังค่างบ่ครับนี่ ต้นมังค่างครับต้นมังค่าง ครับนี่ แม่นไปหมดเลยเด้อครับ ฟังหนุนเป็นตะโกหนูครับฟังหนุนเป็นตะโกหนู ถ้าไปเบิ่งน้ำกันข่าวๆจักหน่อยหนึ่งเด้อครับเด้อ ครับนี่แม่นหมดเลยเด้อครับนี่ โอ้โหเบิ่งต้นสนต้นนี้ครับสุดยอดเลยครับนี่ นี่ครับ เบิ่งไปน้ำกันจักน้อยมือละคลิปสองคลิปครับ หลายครับ ครับ บ้านโคกแค่เด้อครับเนี่ยหมู่บ้านเพิ่นครับบ้านโคกแค่ หมู่ใดก็ลุงหมู่สี่บ่ครับ
หมู่สี่
บ้านโคกแค่หมู่สี่ครับตำบลเขาแหลงอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับผู้ใดสนใจจับตำแหน่งมาเลยครับ วันที่หนึ่งนี่มาเลยครับองค์การบริหารส่วนตำบลเขาแหลงครับ มีการประกวดครับอีกบ่กี่มือนี่ตัวเนาะลุง
เนี่ยมันนี้ยี่แปะยี่แปะยี่เก้าแล้วอ่ะ
ครับผม อ่า ใกล้แล้วครับมาเลยครับผู้ใดสนใจ ครับนี่เต็มไปหมดเลยเด้อครับ
สองมือนี่นึง
อ่า เต็มไปหมดเลยครับเต็มไปหมดเลยเนี่ย แต่ละต้นครับ แม่นหมดเลยเด้อครับนี่ มาเลยมาเลยผู้ใดสนใจมักสวยมักงามครับมาเบิ่งน้ำเพลินครับ นี่ครับแม่นหมดเลยเด้อครับ ครับผมสีท้ายขาวๆไปเบิ่งน้ำกันจักหน่อยครับนี่ งามครับงามครับ แม่นหมดเลยครับนี่แม่นหมดเลยนี่ ครับนี่สุดยอดเลยครับ ครับกาสิประมาณนี้แหละครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามไว้ครับกสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงครับครับขอบคุณหลายๆครับ